สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสินค้าที่สั่งมาจากเกาหลีให้ดูนะคะ สินค้าชิ้นนี้เนี่ยจึงใช้เวลาสั่งประมาณ สิบ วันนะ มีประมาณ สิบ ชิ้น ค่าส่งก็ไม่แพงนะคะ ประมาณประมาณ สี่ร้อยอ่ะ มันมี สิบ ชิ้น สิบ ชิ้น ค่าส่งประมาณ สี่ร้อย เดี๋ยวเราจะมาคิดละเอียดละเอียดให้ดูอีกทีนึงนะคะ เราจะมาดูว่าในนี้มีอะไรบ้าง นี่นะคะ สินค้าข้างใน บางคนเนี่ยไม่กล้าสั่งสินค้ามาจากเกาหลี เพราะว่ากลัวว่ามันจะบุบ มันจะพัง มันจะมีสภาพที่ไม่สามารถใช้งานได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยจะมาทำลายข้อสงสัยกันนั้นกันค่ะ ตัวเนี้ยเป็น บี บี คือสภาพกล่องเนี่ยยังดีอยู่เลยค่ะ คือสามารถสั่งมาขายได้นะคะ พอดีจนถามรุ่นพี่ที่เขาสั่งสินค้า Atomy มาจากเกาหลีเนี่ย แล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องสั่งมาขาย เพราะว่า กลัวสภาพสินค้ามาแล้วมันไม่สมบูรณ์แล้วเราจะต้องขาดทุนอะไรเงี้ย แต่จนว่าเอออะไรที่เขาห้ามเนี่ยเราต้องต้องลองทำค่ะ เดี๋ยวลองดูนะว่าข้างในจะเป็นยังไงคือเคลียร์ภาษีเรียบร้อยทำให้ค่าส่งเนี่ยไม่แพง บวกไปประมาณร้อยบาทเนี่ย คือไม่เกินร้อยบาท ตรงนี้เป็น บี บี นะคะ ฉันก็ใช้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลองทาให้ดูเลย นี่นะ เนี่ยจริงๆมันจะเต็มแต่ว่าใช้ไปแล้ว <laughs> คืออยากลองใช้ก่อนแล้วก็ค่อยเอามารีวิว ถ้าเกิดว่าแบบยังไม่ใช้แล้วรีวิวก่อนเนี่ย คือไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะคะนี่เราก็ใช้แล้วแบบปกปิดแน่นมาก นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น Atomy Absolute บี บี เนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นอ่าหนึ่งสามคือคือขาวสุดอะวันนี้เราจะไปงานเราก็เลยมารีวิวให้ดูก่อน